สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งเด้อนี่ กลองสมัยโบราณ โอ้ จะแม่นบ้านเราก็เป็นกลองหางยาวเนาะ
อืม
กลองหางยาว
นี่ไหโบราณ
อันนี้ไหโบราณพี่น้อง เบิ่ง
ไหโบราณ
อืม
นี่ของโบราณเลย
แต่ของโบราณทั้งนั้นเลย โอ้ เรือก็มีพี่น้อง
อันนี้ก็โบราณ
อืม เรือโบราณคือบ่เอาเหรียญเอาหยังมาแปะอยู่ มีเหรียญบ่เอาถิ่มใส่ติเออเหรียญบาทเหรียญหยังก็ได้ <coughs> เหรียญบาทเหรียญหยังก็ได้
ของ
เนาะถึงกูมีบ่ เบิ่ง
อืม
เห็นบ่สมัยแต่ก่อน บ้านเราก็มีเกวียน แบบนี้แหละแต่ก่อนบ้านเราก็
อืม
แต่ของโบราณเด้อพี่น้อง เบิ่งไหโบราณ ไหสมัยแต่โบราณพี่น้อง
อันนี้
เบิ่ง
อันนี้ยังเอาใจ
อันนี้เขาก็เอิ้นเกวียนแหละบ้านเรา เกวียน อืม มีแต่ต่างประเทศเด้อพี่น้องมาเที่ยว หลาย
มีหอดไทยเนาะไทยนา
อืม มีฮอดไถ ไถนา โอ้ หาเบิ่งยากเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอิหยัง เออ โอ้
แม่นยังอัน
จักบุงเขาอ่านว่า เบิ่งพี่น้อง หาเบิ่งยากได้ซุมื้อนี้บ่มีแล้วเด้อพี่น้องที่ทางบ้านเรา อืม สบายดีพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ สิ มีสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อสบายดี